บูมบายาบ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 ูมบาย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 า อู้หูเป็นจังไหนคะคุณผู้ชมเสียงหนูหิ่นพ่อสิไปเดบิวต์ที่เกาหลีได้บ่คะ เดี๋ยวนี้คุณมิวส่วนมาฟังเพลงเกาหลีหลายหลายหนูก็เลยกลายเป็นติดฟังเพลงเกาหลีพอๆกับเพลงลูกทุ่งเลยค่ะทุกคนอยากรู้บ่คะว่าหนูหิ่นมีวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใดบ้างที่หนูหิ่นมักถ้าอยากรู้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปเบิ่งกันได้เลยค่ะ10เกิร์ลกรุ๊ปขวัญใจหนูหิ่น 10 gfriend วงเกิร์ลกรุ๊ปสมาชิก6คนเต้นพร้อมกันองศาเป๊ะปังบ่มีไผบ่ฮู้จัก gfriend แม้สิเบิดสัญญากันไปแล้วแต่ว่าหนูหิ่นก็ยังให้เป็นขวัญใจของหนูหิ่นอยู่ดีเพราะเพลงที่เพราะและก็ท่าเต้นที่สวยงามพร้อมเพรียงปิดตาเต้นก็ยังเป๊ะปังปานมีตาทิพย์พุนละค่ะ 9 le sserafim แก๊งนางฟ้าจากค่ายยักษ์ใหญ่ le sserafim แค่เปิดโตมากกะปังเลยเพราะสมาชิกแต่ละคนงามงามวิส่วนยกวงแถมยังได้สมาชิกวงไอซ์วันอย่างมิยาวากิซากุระกับคิมแซวอนมาเดบิวต์อีกด้วยแม้สิมีสมาชิกออกไปคนหนึ่งแต่หนูหิ่นขอบอกไว้เลยนะคะว่าจังไดวงนี้กะปังคือเก่าค่ะ 8 G Idol หาสาวสุดแกร่งที่ปล่อยเพลงอีหยังมากกะฮิตติดชาร์ตตลอดอย่าง G Idol สิบ่เป็นขวัญใจหนูหิ่นได้จังได้ ก็มีคนไทยสายโวโคอย่างเอ่ยมินนี่ที่เสียงเพราะแนวเพลงก็ยังมีหลายแบบหลายสไตล์ติดใจแน่นอนหนูหิ่นรับประกันเลย 7 Red Velvet วงเจ้าหญิงจากตึกสีชมพูที่มีคอนเซปต์สนุกและลึกลับ Red Velvet ค่ะหนูหิ่นมีเอื้อยจอยเป็นไอดอลในการยิ้มเลยค่ะยิ้มงามหลายหลายเพลงก็ฟังติดหูหนูร้อนหูจนหยุดร้องบ่ได้เลยค่ะคุณมิวกะฮ้องซิมสลบิมซิมซิมสลบิมซิมซิมสลบิมซิมซิมอยู่เบิดมือเบิดเว้นจนหนูต้องตามไปเบิ่งเลยค่ะ 6 อิจี วงคนงามคนเท่ท่าจบมีเอกลักษณ์สวมมงลงหัวก็ต้องอิจีเลยค่ะก็ต้องลุกขึ้นมาโยกตามตลอดแต่ให้หนูหิ่นเต้นตามบ่ได้ดอกเด้อค่ะปวดโตเบิดก่อน 5 Girls' Generation ตำนานที่ยังมีลมหายใจเพิ่ง comeback ให้โซ่วอนหลายคนต้องให้นำหนูนี่เคยได้ยินตั้งแต่สมัยขอเพลงผ่านวิทยุเลยเด้อค่ะเพลงเปิดขึ้นมานี่บ่มีไผฮ้องบ่ได้บ่มีไผบ่ฮู้จักดอกค่ะพี่น้อง 4 IVE มาฮอดอันดับ 4 กันแล้วไผมักคือหนูหิ่นก็เม่นมาได้เด้อค่ะ อันดับ 4 ของหนูหิ่นก็คืออ้ายเลยค่ะ เปิดโต7 มือก็ได้ถ้วยรางวัลแรกเลย เก่งขนาดเลยค่ะ แถมสมาชิกก็งามปานนางฟ้าน้องว่อนย่องนี่หนูบอกเลย ให้อันดับหนึ่งในใจหนูหิ่นเลยค่ะ 3. เอสปา สาวกวางย่าทั้งสี่ผู้ปราบงูดำตัวร้าย สาวสาวเอสปาค่ะ หนูหิ่นมัก MV ทุกเพลงเลยค่ะ อลังการปานเบิ่งหนังลง CG สุดยอด แถมสาวหน้าวิทนี่ก็งามสมซื่ออีหลีโผล่มายามใด หนูหิ่นกับคุณมิวกรี๊ดนำตลอดเลยค่ะ 2. ทไว สาวๆเก้าคนที่เคยผ่านรายการของ JYP จนได้เดบิวต์กัน เพลงดังทั่วบ้าน คนเต้นตามได้ทั่วเมืองบ่มีไผบ่ฮู้จักทไวดอกค่ะ ฮ้องเพลงกะเพราะแรปกันกะเก่ง เต้นกะแฮงดี หนูเลยให้อันดับ 2 ไป และก็ขอกระซิบนิดนึงนะคะ ว่าเพิ่นเพิ่ง comeback อย่าลืมไปฟังกันเด้อค่ะ อันดับ1 blackpink ถ้าไผได้ฟังหนูหิ่นฮ้องเพลงก็คงสิฮู้แล้วนะคะ ว่าอันดับหนึ่งในดวงใจของหนูคือวงอีหยังเดาบ่ยากดอกค่ะทุกคน เพราะว่าวงนี้มี4คน มีคนไทยอยู่1คน blackpink นั่นเองค่ะบ่ว่าปล่อยเพลงอีหยังมาหนูหิ่นกับคุณมิวก็เข้าดาวทาทุกรอบเลย คันสิถามว่าหนูหิ่นเม่นไผก็ต้องเอื้อยลิซ่าอยู่แล้วค่ะ มักจนอยากสิเปลี่ยนชื่อเป็นหินซ่าตามเลย <laughs> เป็นจังไดคะกับ10เกิร์ลกรุ๊ปขวัญใจหนูหิ่นไผมักวงใดแน่ก็คอมเมนต์มาเว้ากันได้เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูหิ่นนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ